ฮัลโหล โอ้เย่สวัสดีทุกท่านด้วยสุดการ Teddy Bear Channel เอ้ย Channel ถูกแล้ว นะฮะ วันนี้เรามีแขกเชิญรับ เอ้ย รับเชิญ
แขกรับเชิญครับ
อยู่หนึ่งคนนะ ขอเสียงหน่อยฮะ
ฮัลโหล
ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออาย
แสดงว่าเป็นนักร้องใช่ไหมครับ
ทำไมล่ะครับ
สิงโตนำโชคอายครับ
เฮ้อ
โอเคครับผมตามมาเลยนะฮะคุณอายฮะ วันนี้ก็จะมาลองเล่นเล่นกันนะฮะ เล่นแคนกันนะฮะ ถึงจะแพ้เยอะชนะน้อยนะฮะ แต่ก็ไม่
แต่อยู่ที่ฝีมือ
ใช่ครับ คนในแคนโหดกันทุกคนไม่เป็นอุปสรรคต่ออันตรายใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง
ใช่แล้วคุณจะอยู่ฝั่งนู้นทำไมครับทำไมไม่อยู่ฝั่งเดียวกับผม
เอาแป๊บนึงครับ ผมกดผิดครับ
จะออกไปทำไมครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ตัวเอ้ย โอ้ย โอ้โห ตัวนี้2ดอกนี่ก็เป็นของผมเองนะฮะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเปลี่ยนฮะ
เขาลืมเราปะวะ
เปลี่ยนหายาแป๊บ
หาอะไรกินกัน
จะเล่น
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวกูเล่นฮะไป
เวล
ไม่เอา ไม่เอา ให้อายเล่นน่ะ เดี๋ยวมึงเล่นแล้วมึงกาก
เขาบอกให้อายเล่นเดี๋ยวมึงเล่นเดี๋ยวมึงกาก
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะเล่นเก่ง
อ้าว
มันบอกว่ามันออกจะเล่นเก่งนะฮะมโน
โอ้ มันเขาจบเอกมโนมา
เอ้ยนี่เด็ โอ้ยขี้คนนึง
You no you don't have anything ไอ้กดดิไอ้
อ๋อ sorry
ไม่มีแล้ว โอเค
เนี่ยสีเขียวอะ
ไม่เอาไส้อะไร
นี่
ไส้อะไร
เอาโออิชิ
เอาไอ้เหี้ยไส้อะไร
นี่ไงใช่นี่ไง ฝากซื้อโออิชิลำบากขนาดนี้เลย
โอ้ยกระตุกครับว่า
ซีแชมป์อยู่ไหนครับเนี่ยเราสองคนนี่เอาอยู่นะฮะ
เอาไม่อยู่แล้วฮะ
นี่
มันกระตุกฮะ
อันนี้ระดับแนวหน้าๆนะฮะที่มาแข่งกันสองคน
แนวนั้นน่ะ
แนวหน้าแนวหลังไม่มี แนวหลังจะไม่เอามาโชว์ให้เห็นนะคะอายเขา
ตัวไม่เต็มนี่ก็ขออภัยทั้งสิ้นนะฮะ
โอ้ตายไปหนึ่งไม่เป็นไร
โอ้โห
ได้ปิดช่องแค่เราสองคนนะคะเนี่ยใครเข้ามา ไปทานแล้วครับแชมป์ล่าง คือไปแล้ว ต้องละ ล้อล้อ
เฮ้ยขวา เออ เอาตกเฉย
ทำไรครับแก้ไขใหม่ได้
ถ้ากากนี่ก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ
ไม่ได้ซ้อมฝีมือเลย
เพิ่งเข้ามาและอัดเลยนะ
อ่าฮะ
บวกกับมันแหลกด้วยนะฮะก็เลย
ไม่นี่เท่าไหร่เพิ่งเข้ามาเล่นวันนี้ด้วย
อุ้ย บินไป
ไม่ได้เรียกอย่างนั้น
ไออาร์คหมดว่ะ
ได้ได้ได้
ศูนย์เข้าใจไหม
ปืนหมดอ่ะ
แล้วไอ้อันนี้ล่ะ
โอเค เริ่มปรับได้ละ
โอเค ปืนหมดนะฮะ
นั่นเหรอแผนการของคุณน่ะ
โอ้ยหลบไป
หรือว่านาฬิกาแขวน
คิวซิงช็อต
ไอ้ยิงมันกระโดด
โอ้
แตกเลย อย่าใช้ตาใช้ใจ
โอ้ย
กินอะไรอะ
สั่งไส้กรอก
อีสาน
ไอ้ควิกซูมยิงไม่โดน
อุ้ยตกกระถางเดี๋ยวขึ้น
ผมไม่ถนัดอ่ะไม่ได้ใส่ฉายาเอ้ยไม่เกี่ยวกับฉายา พีบีนะฮะ เอาตรงๆนะฮะ มันไม่เกี่ยวกับฉายานะ มันเกี่ยวกับฝีมือล้วนๆนะพีบีเนี่ย
พัฒนาเองเรื่อย
ใช่ ขอโทษนะเดี๋ยวผมเอาปืนที่ถูกแบนมาใช้นะฮะ รู้ๆกันอยู่ปืนถูกแบนบาเลตนั่นเองนะฮะ ปืนถูกแบนจากการแข่งขันนะฮะ ผมนั่นแหละเป็นคนเอามาใช้เอง
เจ้าโจรสารพี จะเอาเราสองคนออกไปในไม่ช้า
ผมเป็นคนที่ถูกรับเลือกในการเอาปืนมาใช้นะ
มีเยอะด้วยครับ ผมไม่อยากจะรู้
ครับผม ครับผม โอ้แตกไป ผมหยิบไม่ได้นะ ไม่เอาละไม่เล่นละ
โอ้
ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะ
เมื่อกี้กดคลิกขวาแล้วมันไม่ลงอ่ะ
โอ๊ย หลุดแล้วล่ะดีนะที่ฉันมีนาฬิกาเลเซอร์ไม่นะเธอเส้นมันเอาบันไดไป แต่ถ้าเราหาทางเข้าไปในกลไกของนาฬิกานี้ได้ก็จะโดนดาวสอยแบบไม่รู้ตัว
ผม อ๋อ ผมนี่ไม่ไหวจะเคลียร์ เฮ้ยทำไมกูกากจังวะอาย
นั่นน่ะสิมึงบอกให้กูโหดนี่กูอุตส่าห์ปรับตัวแล้วเนี่ย
เออว่ะเอาดีๆแล้วไม่นี่นะ โอ้โห โออัพมึงมานี่
แม่คะแม่จะโอ้ชุดน่ารักจังเลยแม่คะแม่ต้องดู โอ้ชุดเกสวยมาก มากันแล้วหกหนุ่มหนุ่ม สวัสดีค่ะแม่สนุกกับเราเลย
ที่ 3นะครับผมก็โอเคนะ แค่ผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เล่นกันแค่นี้นะฮะ โอเค ก็นี่ครับตัวผม โอเค see you again นะครับผม บ๊ายบาย เจอกันนะครับบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
เจอกันนะผม บ๊ายบาย